สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้วิก็คิดอยากกินน้ำพริกปลากระป๋องผัดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิพาทุกคนเฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ เฮ็ดแบบบ่ต้องโขลกในครกค่ะ มื้อนี้ก็สิใส่ไข่ไก่ลงไปเพื่อเพิ่มความนัวและความกลมกล่อมลงไปนำเนาะค่ะ อันดับแรกเฮาก็เติมน้ำมันลงไปค่ะ จากนั้นเฮาก็ใส่กระเทียมสับและหอมแดงสับลงไปค่ะ เฮาก็ผัดเครื่องของเฮาให้อ่อนตัวเนาะค่ะ ในส่วนกระเทียมและหอมแดงนี่ผู้ใดสิเอาไปโขลกหรือว่าสับก็ตามแต่บริบทไผมักเลยเนาะค่ะ เฮาก็ผัดเครื่องของเฮาให้อ่อนตัวให้หอมขึ้นจักหน่อยค่ะ จากนั้นเนาะค่ะ เฮาก็สิใส่ปลากระป๋องของเฮาลงไปค่ะ มื้อนี้วิก็สิใส่สองกระป๋องด้วยกันเนาะค่ะ เพราะว่ามันกระป๋องบ่ใหญ่เนาะค่ะ จากนั้นเนาะค่ะ เฮาก็สิทำการผัดปลากระป๋องของเฮาค่ะ ให้มันอ่อนตัวค่ะ เฮาก็ใส่ทัพพีตะหลิวอิหยังของเฮาที่เฮาใส่เนาะค่ะ บี้ๆเนื้อปลาให้มันเข้ากันกับน้ำมันกับเครื่องของเฮานะคะ เฮาก็สิผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าปลากระป๋องของเฮามันสิเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ในส่วนของกระป๋องนะกะ วิก็สิยอกๆน้ำใส่ลงไปจักหน่อยเนาะค่ะ เติมลงไปผัดไปเรื่อยๆให้น้ำมันยุบ ให้ปลากระป๋องเฮามันยอบลงไปค่ะ จากนั้นวิก็สิใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองลงไปเพื่อเพิ่มความนัวค่ะ ในขั้นตอนนี้ผู้ใดสิใส่หรือบ่ใส่ก็ได้เนาะค่ะ แล้วแต่ความชอบความถนัดความแซ่บค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้ไข่ไก่เฮามันสุกค่ะ ในช่วงนี้ก็พยายามใส่ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าปลากระป๋องของเฮามันก็งวดลงแน่แล้ว เพื่อป้องกันการไหม้ก้นค่ะ จากนั้นค่ะ เฮาก็เติมเครื่องปรุงของเฮาลงไปค่ะ ผงนัวค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะค่ะ จากนั้นก็พริกป่นลงไปค่ะ ผู้ใดสิใส่พริกสดก็แล้วแต่ความมักค่ะ เติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อยค่ะ เติมน้ำปลาค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ เครื่องปรุง จากนั้นก็ผัดเครื่องให้มันเข้ากันค่ะ กลิ่นหอมยั่วยวนหอมตลบอบอวลมากเลยค่ะ จากนั้นเนาะค่ะ วิก็สิใส่พริกซอยลงไปเนาะค่ะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดค่ะ โรยลงไปค่ะ อันนี้วิก็ปิดหม้อแล้วเนาะค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนยั่วๆๆๆ จากนั้นเนาะค่ะ แล้ววิก็สิตัดน้ำบักนาวลงไปนำเนาะค่ะ จากนั้นก็คนๆให้น้ำพริกของเฮาเข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เฮาก็ตักผักออกใส่จานเนาะค่ะ จากนั้นเนาะค่ะ กระทะที่มันเหลือติดเศษน้ำพริก วิก็สิเอาข้าวมาคลุกๆๆใส่ลงไปเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผักของเฮามื้อนี้ก็สิมีบักเขือ ผักดองที่เฮาดองเอง แรดิช แล้วก็แตงกวาค่ะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ ผู้ใดมักก็ลองไปทำตามเบิ่งเด้อค่ะ รับรองว่าเข้าเบิดหม้อค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ